นะครับ550 บาทเฮ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับผม
2 นาทีครึ่งนะครับ2 นาทีครึ่งนะ 2 นาทีครึ่งนะครับ
วันนี้ก็ มาอยู่ที่บ้านควานเสือควานสิงห์นะครับผม
ตอนนี้2 นาทีครึ่ง
วันนี้นะครับมาดูบัวบานนะครับ
550 บาทมานานแล้วจ้านานมากเลยนะครับดูว่าใบแรกจะ 700นะฮะใบแรก 700ใบที่สองนี่
มาอยู่ที่บ้านนะครับได้ 2 วันนะครับเพราะว่าคุณตาตุ๋ยไปเที่ยวมาครับ
จะเท่าไหร่คอยดูนะครับอ้าวช้างผมเรียบร้อยครับงอแงแล้ว
วันนี้ก็ควานสิงห์กำลังไลฟ์สดขายของนะครับผม นะครับ
โอ้เหนื่อย
เห็นผมมาก็นอนให้ขึ้นเลยนะครับ
นอน
เห็นผมมานอนให้ดูเลยให้ FC ได้ดูเลยนะครับผม
เน็ต ทางโน้นช้านะครับหูเน็ตช้าเหรอ เน็ตช้าเหรอ
บัวบานนะครับมาอยู่ที่บ้านนะครับได้ 2 วันแล้วนะครับ
ก็ไม่ช้า ใช่เน็ตช้า
วันนี้ได้มีโอกาสก็มาถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับผม
หลาย บอกไงเสือใจค่าเน็ต
ที่บ้านของควานเสือควานสิงห์นะครับผม สวัสดีครับหน่อยเร็วบัวบานครับเร็ว เสียงนะครับหน่อยเสียง
3 นาทีครึ่งครับผม
เสียงอยู่ใสเสียง
3 นาทีครึ่ง
ไม่มีเสียงครับ
นะครับ
โอ้เสียงมาแล้วครับผมนึกว่ามีเสียงนะครับ
550 นะครับ อยากกอดบัวบานที่ดื้อได้ครับเดี๋ยวผมจะกอดให้ดู600คุณทิพย์อีกแล้ว
ครับหน่อย โอ้ช่วงนี้ก็ลุ้นกันนะครับ
คุณทิพย์อีกแล้วโอ้โหคุณทิพย์เหมาหมดเลยหรือเปล่า
ไลฟ์สดขายของครับควานสิงห์นะครับ
อ้าวใครอยากกอดบัวบานนะฮะกอดให้ดู
นี่นะครับ
โอ้โหนี่กอดบัวบานครับ
ครับไลฟ์สดนะครับ
อย่างเท่เลย
ขายกระเป๋านะครับ
คุณทิพย์เอาอีกแล้วใช่ไหมครับ
มีหลายอย่างครับ
เน็ตของคุณน้องช้า
ควานสิงห์นะครับผม ไลฟ์สดนะครับเขาอยู่เบื้องหน้าเราอยู่เบื้องหลังนะครับผมตอนนี้นะครับ
ไม่ช้านะฮะเพราะว่าผมดูใน คอมพิวเตอร์ผม ก็โอเคอยู่นะฮะ
กำลังไลฟ์สด ขายกระเป๋านะครับผม
ช้ามากๆค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์
ช้าเหรอ
จากช้างหลายอย่างนะครับผม
เดี๋ยวปรับปรุงนะครับเหลือเวลาอีก1 นาทีนะฮะ1 นาทีเท่านั้นเดี๋ยวอันนี้จะพักเบรกก่อนมันจะขายพวงกุญแจต่อ ฮะ700 บาทจ้า
เรามาเล่นกับบัวบานนะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ขาย ยังไม่ขายเลย
นอนลงหน่อย
ยังไม่ขายยังไม่ขายประมูลเอา
นอนลงนอนลงเลย อ๋อนอนลงเลยนะครับผม
แคทต้อง
นอนลงแล้วนอนลงแล้วนอนลงนอนลง
ที่แท้ก็ลืมจ่ายค่าเน็ต
อ๋อนอนลงครับ
โอ้โห เดี๋ยวต้องบอกพานเสือนะครับให้ไปจ่ายค่าเน็ตก่อน
เป็นไรเนาะคันหมดนอนลงนอนลงโมเทือม
ไม่ช้านะครับ
นอนลงนอนลง
อ๋อไม่เป็นไรครับผม 600 บาทครับ
นอนลงนอนลง
6เหลือเวลาอีก10 วินาทีนะครับอ้าวน้อง
นอนลงนอนลงนอนลงครับ
ลูกช้างผม
เทือมนอนนะครับโอ้โห
โอ้โหนอนแล้วพ่อไลฟ์สดนะฮะพ่อพามาขายของนอนแล้วนะฮะ
ครับชอบให้เกาหูนะครับ
มาดูว่าใครได้ไปนะครับ
นอนลงนอนลงแล้วเอาลุกขึ้นนะอ๋อ
ดูนะฮะ
โอ
นี่ถึงเวลา5
้
นาทีนะครับดูในนี้ครับ คุณที่ไหม
วันนี้นะครับ
เรารู้ราคาแล้วคุณพูด
บัวบานมาชู การนอนให้ซีได้ชมกันครับผม
บักสี
ควานสิงห์ไลฟ์สดนะครับบัวบานนอนโชว์ FC ครับผม
เรารู้ราคาแล้วเองพูดตามบักสี
นี่ครับ
ทำไมพ่อถึงไม่ช่วย
มาแล้วเอาแล้ว
ผมไม่อยากเผาน้องชายผมหรอกครับเรื่องพวกนี้เขาไม่ชอบครับเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับการค้าขาย
ดูนะครับ
อ่ะโอเคครับคุณคิดได้ไป
กันเลยเต้นหน่อย
เอาไปให้น้องบานใส่นะมาในโต๊ะครับให้ชื่นใจด้วยนะให้ชื่นใจด้วยนะครับชื่นใจมีส่วนร่วม
ผ่านนะครับ
โอเคครับหยุดการประมูลไว้แค่นี้ก่อนเนาะ2ใบนะฮะเหลืออีก2ใบเดี๋ยวค่อยประมูลนะเหลือสีเหลืองกับสีดำ
เดี๋ยวเราไปดูชื่นใจนะครับผม
นะครับ เหลือสีเหลืองกับสีดำนะฮะ2ใบ
ภูมิใจ เก็บ
หรือว่าประมูลเสร็จเลยนะฮะหรือว่าให้ผมประมูลต่อเลย
เก็บ
ชื่นใจกำลังเก็บกระเป๋านะครับที่
นะครับหรือว่าประมูลต่อเลย
คนใจดีประมูล
เอาสร้อย
กระเป๋านะครับผม
นะครับผมมีคนอยากได้สร้อยนะครับ สร้อยอันนี้ หลาย สร้อยอันนี้ทางชุมชนเขาส่งมาให้เราเหมือนกัน
บัวบานก็มาอยู่กับแม่นะครับผมกับพี่ชื่นใจได้2 วันนะครับผม
6 อัน เอาที่น้อยเถอะ อันนี้นะครับทางชุมชนนะฮะเขาส่งมาให้เรานะครับ
นี่ครับทางชื่นใจนะครับ คุณแม่ครับนู่น
จำหน่ายนะครับเป็นสร้อยสวยนะฮะดู
นู่นครับเจนู่นครับผม
มีแค่6ชิ้นเท่านั้นนะครับ
นู่นนะครับเจอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ
มีแค่6 ชิ้น ฟังนะฮะใคร
เจไพบูลย์นะครับนู่น
ประมูลต่อเลยเหรอ ต่อเลยเหรออันนี้มีแค่6ชิ้นเท่านั้นนะฮะ มีแค่6ชิ้นเท่านั้นนะเดี๋ยวใครจะเอาผมบอกราคานะรอไปก่อน สวยนะครับสวยมันดูเก๋ดีนะ
ครับบัวบาน
มันดูแบบ โอ้โหเท่มาก
ไม่ได้มาหาบัวบานนานแล้วนะครับผม
ผมเสื้อเท่
ก็
เท่เรามีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
เลยมาอยู่กับบัวบานสักหน่อย
อะไรนะ
เท่เท่อยู่จะมี
เร็วเร็วเอาลงเลย
ใครว่าข่อยมีแฟนหรือข่อยมีแฟน
เอาลงลง ยกขาสูงจังเลย
ว่าข่อยเสียหายหายว่าข่อยมีแฟน
เอาลงเอาลงนอนลงนอนลงเลยนอนลง
แฟน
นอนลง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 
ข่อยไม่แฟนเลยกู
นอนลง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 
เจ้าข่อยเสีย
เราจะเกาหูเสื่อมเสื่อมเลยเสื่อมเสื่อมเสื่อม เสื่อมเลย เสื่อมเสื่อม อันนี้มารูปแบบน่ารักนะครับผม นะครับ
เอ้าอะไรเนี่ย
ลงเสื่อมนอนลง
เอา
นอนลงครับชอบให้เหยี่ยวกันครับ
ลบไม่ได้อ่ะ
บัวบานนะครับผม
ข้าง
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ เพราะว่า
ไปไหนแล้วไปไหน
โอเคนะครับเริ่มต้นประมูลที่เท่าไหร่99 บาทนะ
ไปไหนแล้วนู่นไปไหนแล้ว เต้นหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
สีเหลือง
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นหน่อย เต้นหน่อยเลย
99 บาท
โอ้ยังทำนะครับผม เห็นมีกล้วยนะครับ
เอาครับผมใบนี้เริ่มต้นประมูลที่99 บาทนะฮะอันนี้ เก๋มากเลยนะครับ
เอา
เดี๋ยวครั้งต่อไป
หมุนไปหมุนมาครับ
FC ที่นะครับไม่อยากซื้อในราคาประมูลนะครับก็สามารถ
นอนลงนอนลง
ตามได้นะครับอีกประมาณ1 เดือน
นอนลงเลย
นะฮะก็จะมีออกมาให้
อ๋อนอนลงเลยครับ
ดู นะฮะสวยไหมสวยเนาะคือ
จากง่วงก็นอนลงนะครับผม
ถ้าเอาไปเดินห้างเนี่ยทุกสายตาจะมองนะครับกระเป๋าแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะไม่เด่นเท่าอันนี้นะ
อ๋อ แล้วนอนแล้วครับ
อันนี้มันจะเด่นมากเลย
เริ่ม
แบบปึ๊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 บโอ้ยพุ่งออกพุ่งออก
นอนครับ ทำสิ่งขายของครับ
พุ่งออก อ้าวลูกอ้าวเรียบร้อยสลบ
บัวบานก็นอนครับ ก็นอน
นะครับอ่ะ
เล่นนะครับผม
5 บาทเลย ยังเลยใช่ไหม ยังอะไรฝากแกพกเข้าไป200 บาทแล้ว
นี่ก็เป็นความน่ารักของ
คุณนุกกี้นะฮะคุณ300 บาทแล้ว
บัวบานนะครับผม
คุณเมย์นะฮะคุณเมย์300 บาทแล้วคุณหนูกวินนะฮะ หนูกวินหนูกวิน
ครับ
เอา500แล้ว โอ้โหคุณอ้อ
นอนเล่นอย่างมีความสุขนะครับผม
500แล้วครับ 5555 นี่คืออะไร55นี่คือราคาหรือเปล่า55นี่คือหัวเราะเหรอโอ้โหยังเท่เลยโอ้โห
อ๋อ ชื่นใจก็หมุนเดินหมุนไปหมุนมาครับนู่นครับ
ผมจะซื้อให้น้องสาวใช้อยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องสาวใช้แบบนี้ก็ยังดีเหมือนกัน
โอ้
520 บิดครั้งละ50บาทนะครับ
ทำไรนี่ทำไรนี่
บิดครั้งละ50 บาทนะครับบิดครั้งละ 50 บาท
ฮะทำไร
ตอนนี้ไม่ใช่คุณอ้อแล้วแต่เป็นคุณอะไร
อ๋อ
เออว่ะคุณจับเวลาไม่จับเวลา ไปหลักเดี๋ยวไปจับเวลาก่อน
เล่นครับตามภาษาเด็กครับผม
อะไร
600แล้วครับ600แล้วนี่
บัวบานนะครับผม
ฮะ
นอนอีกแล้วครับผม
เอา3 นาทีพอนะครับ3 นาทีพอเมื่อกี้เลยเวลาแล้ว
นอนลงอีกแล้วครับผม
650แล้วนี่อ้อ
140336
น่ารักมากเลยนะครับ
โอ้แปด 700
หลังจากเวลาไง5นาทีเนี่ย
นะครับท่านอนเขาครับ น่ารักมากเลยครับผม
นะครับเริ่มจากเวลาแล้ว3นาทีนะฮะ3นาทีพอ700 บาทเท่ากับอยู่แค่ไหน
อ๋อ
คุณชนนะฮะบาระเหม
ดูครับ เล่นอย่างมีความสุขครับ
ตอนนี้อยู่ที่700 บาทมันเป็นกระเป๋าที่เก๋มากถือไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชอบที่สำคัญเป็นแบรนด์
ไป 750
Elephant Thailand
อ๋อ
อ้อครับอ้อมาแล้วครับอ้อ
ไหน
อ๋อ
ใครครับใครครับ
คุณอ้อครับคุณอ้อ
คุณอ้อมีคนปักหมุดให้ผมอยู่ผมไม่ต้องปักแล้ว
อ๋ออ๋อ
นะครับ 750 บาท
อ๋อ ทำไรครับ
เดินไปนะฮะเก๋มากเลย
ดูครับ ดูครับ
โอ้โหนี่เอาของงาช้างก็ได้นะครับผมโอ้อย่างเท่เลยลูกเป็นกระเป๋ากินไม่ได้ลูกเขาห้ามกินโอ้โห
ควานสิงห์ครับ ลายกระเป๋าครับ แต่ละสีแต่ละสีนะครับ
เก๋มากเลยนะครับนี่ผมว่าจะพาไปโป๊ไปขายอ้อยหน้าสวนอยู่ ใส่ไปไหมกล้าใส่ไหมเท่นะ ผู้ชายเขาจะไม่ชอบกล้าใส่นะครับผู้ชายเรื่องกระเป๋าเนี่ยมัน
อ้ออ้ออ้อทำอะไรทำอะไร
เรียกว่าคนละเรื่องกันแต่ถ้าเราผู้หญิงนี่
อ้อเออ
เท่มากแล้วผมก็เป็นพ่อค้าที่สายขายผู้หญิงนะครับไม่ใช่ขายผู้ชายนะ
อ้อทำอะไรทำอะไรนะเออเอา เต้นเออเต้นอ่ะเออเต้นอ่ะเต้นอ่ะเออเต้นอ่ะเต้นเออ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 เต้นเออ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 
ขายผู้หญิงนะครับผม โอ้ยบางคันอยากได้
เต้นเออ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 โอ้
750คุณฟอยนะคุณฟอยต้องใส่มาที่ 800 บาทนะคุณฟอยครับ
ดูครับบัวบานโชว์ครับวันนี้เต้นครับโอ้โหใส่หัว
คุณฟอยต้องใส่มาที่ 800 บาทครับขอคนละ 1ไลค์1แชร์ครับวันนี้ 1 ไลค์ 1แชร์ครับ
ใส่หัวครับโอ้โหดูนะครับใส่หัวครับผม ใส่หัว FC ได้ชมกันครับเอาใส่หัวใส่หัว
1 ไลค์1แชร์สวยครับสวยมาก
อ๋อ
สวยมากเลยครับ
ใส่หูเลยครับบัวบานตัวนี้
752 นาทีแล้ว 800แล้วครับ
ดูครับ
800แล้วเหรอให้ คุณชนนะฮะ คุณชนนะฮะคุณชน
เอา
850เราจับเวลา 3 นาทีนะครับเราจับเวลามา 3 นาที
ขาใส่ครับผม โอ้เอาเอา
นะฮะตอนนี้นาทีครึ่งเหลืออีกนาทีครึ่ง
เอา
850คุณอ้อนะฮะคุณอ้อ850อ้าวไปใช้แล้วล่ะ
สายตาเขามองเราครับ
คุณอ้อนะฮะ850 บาทคุณอ้อ850
นะครับ
บาทตอนนี้เวลาเหลืออีกแค่
เอาเต้นแล้วเต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นนะ
1 นาทีเท่านั้นนะครับใบต่อไปจะเป็นสีดำนะ
เอาเอาโอ้โอ้ครับดูครับ
ทำใส่มาแล้ว บัวบานใจเย็นลูกเจ้าพ่อขายของก่อน
ครับ
นะ900เหรอ900 บาทคุณโทครับคุณโท 900 บาท
นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ ให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
โอ้โห นะครับหมดเวลาพอดีนะครับหมดเวลาพอดี
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกริ่งครับในช่องพลายทองเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
ดูในนี้นะฮะต้องดูในนี้เพราะว่ามัน delay
สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
มัน delay นะครับมัน delay